ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าการใช้โทรศัพท์นี่ต้องใช้ให้มีคุณประโยชน์โดยเฉพาะหมายเลขโทรศัพท์ที่พึงจะมีติดบ้านไว้นะครับคือหมายเลขโทรศัพท์1669ซึ่งหมายถึงการช่วยชีวิตสำหรับคนอีกหลายๆคนที่ณจังหวัดน่านต้องคิดไว้ก่อนนะครับว่า1นาทีของคนที่มีชีวิตอยู่กับ1นาทีของคนที่กำลังจะหมดลมหายใจนั้นมีความสำคัญที่แตกต่างกันมากวันนี้เราต้องขอขอบคุณทีมงานของ169น่านนะครับขอเสียงทีมงาน169น่านแสดงความพร้อมให้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ
1669 น่าน
ครับผมกลับไปที่ห้องส่งครับ เราตัดมาตรงท้ายพอดี
<laughs>
ในส่วนของภาพเต็มมันเกิดปัญหากับเราจริงๆเลยนะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนำมาฝากกันอีกที
ในโอกาสหน้าสงสัยต้องทำเป็นหลายๆตอนเพราะว่าบางคน
อืม ครับครับ
นี่ยังขาดในส่วนของหลายคนบอกว่าอยากจะดูในส่วนของที่ไปที่เกิดเหตุจริงๆ
เออ
คงต้องไปนอนเฝ้ากันทัก3 คืนนะผมว่ากว่าจะได้คัดในเหตุที่แบบ
<chuckles> แต่วันที่ไปถ่ายทำนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่ไม่เกิดเหตุอะไรเลยทั้งจังหวัดน่าน
คือมันคงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่อยากให้เกิด
<chuckles> ครับ
คืองานแต่งเขาก็อยากให้เกิดคือแต่ไองานประเภทนี้งานด้านการรักษาอะไรพวกนี้การตำรวจเนี่ย
เออ ครับ ครับ
คือภาวนาก็ทุกว่าอย่าให้มีเหตุ
อืม
หมายความว่าถ้าหากว่าไม่มีเหตุอะไรขึ้นมาแจ้งเนี่ยถือว่าทุกคนสุขภาพดีเพราะเราเป็นงานที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ 169น่าน
ครับ ครับ
สายหน้าไมค์วันนี้
อายังดีอยู่
ใช้ได้อยู่นะครับ 054773949สำหรับความคิดเห็นหรือว่าไม่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาหาเราโทรตรงได้เลย
ครับ อา ครับ
1669มัน
1669 มีปัญหาสุขภาพต่างๆอุบัติเหตุหรือว่าเป็นเรื่องราวที่อยากจะโทรไปสอบถาม
ครับ
ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะ 1669 นะครับ
อ๋อ นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง ที่สำคัญก็คือในกรณีกลางคืน ที่บอกว่า3
อืม
ทุ่ม 4 ทุ่มไปแล้วเปิดไซเรนทำไม
อา
ในบางขณะนะครับต้องขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงให้บางขณะคือจำเป็นต้องเปิดจริงๆเพราะว่าคนไข้หนึ่งมีอาการหนัก
ครับ ครับ
แล้วก็รถจำเป็นต้องผ่านทางร่วมทางแยกที่มีรถมียวดยานพาหนะอื่นคือเคลื่อนย้ายอยู่ในขบวนกับเราด้วย
อืมๆ ครับครับครับ
ต้องเปิดสัญญาณเสียงนะครับกลางคืนถ้าอาจจะรู้สึกรำคาญใจนอนหลับๆอยู่สะดุ้ง
อืม
มันมีความจำเป็นครับ
ครับ
ขณะที่เราหลับแล้วเรามีโอกาสตื่นในวันพรุ่งนี้กับคนที่อยู่ในรถยังไม่รู้ว่าเขาจะได้ตื่นหรือเปล่านะครับตรงนี้เราก็ต้อง
ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้
เพื่อมนุษย์เห็นใจเพื่อเขาได้มีชีวิต
ครับครับ
ที่ยืนยาวต่อไปได้อีกมันเหมือนการทำบุญอย่างหนึ่งฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต้องเผื่อใจให้กันและกันเห็นบางคนฝากเสียงมา
อืม ครับ ใช่บางทีทำงานก็เหนื่อยทำงานก็หนักแล้วนะยัง
ว่า ครับ
<chuckles> โดนเสียงต่อว่า
ก็ได้แต่ ใช่ก็ได้แต่ครับก็คือการเปิดนี่มีเหตุผลคือว่าไม่ได้ว่าเปิดวิ่งแข่งกันไม่ได้ซิ่งแข่งกัน
อีกอืม ใช่
ถ้าเห็นเปิดมา 3-4 คันพึงระลึกไว้นะครับว่าผู้ที่อยู่ในรถนั้น
ครับ
มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องถึงให้เร็วที่สุดขนาดว่าเราจะไปส่งลูกส่งหลานนี่เรายังรถติดนี่เรายังหงุดหงิด
อืม
นี่คนข้างในเขาชีวิตทั้งชีวิต
ครับ
นะครับถึงต้องฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วยังจะฝากเรื่องของ ที่บอกว่า อะไรนะเดี๋ยวนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ 054773949 นะครับ โทรเข้ามา แนะนำโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ อยากจะฝากอะไรถึง 1669 โทรเข้ามาในรายการของเราได้นะครับ วันนั้นก็
เงียบ
<laughs> ถือว่าเป็นเรื่องดีนะพี่ที่วันนั้นเราไปถ่ายทำแล้วไม่เกิดเหตุอะไรเลย
ไม่ คือมีโอกาสได้คุยกันนานไงถึงบอกว่าเราก็ไปอยู่กันนานเอ๊ะไม่มีเหตุหรือว่า
ครับ
ถือว่าเป็นวันดีมากๆวันศุกร์ด้วยบอกวันดีแต่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นทุกวันก็คือให้เป็นบรรยากาศที่แบบเงียบๆ
ใช่ แต่พี่ๆที่ทำงานบอกว่าวันก่อนที่เราไม่อยู่ที่เราไม่ได้ไปถ่ายทำเนี่ยโอ้โหเหตุมามือนี่เป็นพันละวันเลย
โอ้ เยอะ เยอะมากแล้วก็
เจ้าหน้าที่นี่ไม่ทันกันเลย
ที่รู้สึกเหนื่อยที่สุดก็คือกรณีที่สายหลอกลวงนี่แหละครับแต่ว่าต้องทิ้งไว้จริงๆต้องฝากจริงๆ
ต้องฝากการขอความกรุณาจริงๆเลย
ครับสำหรับวันนี้ถ้าหากไม่มีสายเราคงต้องยุติบทบาทช่วงเวลาของเราก่อน <laughs> ช่วงนี้
<laughs>
ครับวันนี้รายการคุยท้ายข่าวเราไปเจาะเรื่องของ1669ที่โรงพยาบาลน่าน
โรงพยาบาลน่านขอขอบพระคุณทุกๆท่าน
เป็นศูนย์สั่งการครับเป็นศูนย์สั่งการเกี่ยวกับการกู้ชีพกู้ภัย
ครับ
กับการช่วยเหลือชีวิตรวมถึงเหตุต่างๆที่ท่าน ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับท่านหรือว่าบุคคลที่ท่านไปประสบพบเจอมานะครับ
ครับขั้นตอนที่เราจะแจ้งนี่ยังไงบ้างนะครับที่เขาฝากมา
ก็ อันดับแรกก็คือถ้าหากว่าไปเจอเหตุนะครับให้ตั้งสติให้มั่นก่อน ดูให้ดีว่าอันดับแรก
สติสำคัญที่สุดก่อน
คนที่เราไปเจอเนี่ยเขามีอาการเป็นอย่างไร
ครับ มีสติหรือเปล่าสลบหรือเปล่า
แล้วก็ ครับมีสติหรือไม่ใช่มีเลือดตกยางออกตรงไหนไหมครับประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองเบื้องต้นว่าคนไข้ไม่สลบ
ครับครับครับ
แล้วก็ต้องให้รู้ชัดๆพยายามรู้ให้แน่ว่าตรงที่เกิดเหตุนั้นอยู่ตรงบริเวณไหนครับ
ครับ อยู่ตรงบริเวณไหน
ไม่ใช่บอกสี่แยกตรงนี้ไปบอกชื่อเป็นสี่แยกตรงนู้นมันก็จะผิดทิศผิดทางครับต้องตั้งสติอย่าเพิ่งตกใจว่าจะโทรอย่างเดียว
ครับ
เดินดูสักนิดนึงนะครับซึ่งเวลาห่างกันก็ไม่น่าจะเกิน2นาทีผมว่าก็
แล้วก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อกลับไปได้ด้วย
ครับ ครับแล้วก็ทำสายโทรศัพท์ให้ว่างเพราะว่าเผื่อเจ้าหน้าที่จะโทรมาถามอาการเบื้องต้นกรณีที่รถกู้ชีพยังมาไม่ถึงนะครับจะได้ช่วยกันแก้ไขนะครับเพื่อให้ชุมชนคนเมืองน่านน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
วันนี้รายการคุยท้ายข่าวโดยผมวัฒนชัยนามตะ
ผมกัมปนาทพอจิตครับ
ครับคงต้องฝากเรื่อง1669ไว้ในอยู่ในอ้อมใจใช้คำนี้
<laughs> ครับ
<laughs> มีอะไรก็แนะนำก็ได้นะครับโทรศัพท์ 1669ครับไปช่วย
รวมถึงเราขอส่งกำลังใจไปให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเลยด้วย
ครับทุกส่วนทุกภาคที่อยู่ใน เขาเรียกอะไรดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่
ครับ รวมถึงเครือข่ายด้วย
ครับผม
ทุกๆแห่งทุกๆที่เลยนะครับ
ครับพบกันใหม่กับเราสองคนในวันพุธหน้านะครับรายการคุยท้ายข่าววันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ